สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ซ่อมหรือว่าแก้ไขปัญหาของนักเรียน mlm online school เรื่อง Plugin Akismet แล้วก็ WordPress.com Stat นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการที่เราสามารถจะได้ API Key จาก Akismet โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินสมัครกับ Akismet โดยตรงนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Plugin เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะทำการ Active Plugin ให้ใช้งานได้ก่อน ก็มี Akismet ตัวนี้แล้วก็ WordPress Stat ตัวนี้นะครับ คลิกที่นี่ แล้วตรงคำว่า Bulk Action ตรงนี้นะให้คลิกคำว่า Active แล้วก็คลิกที่คำว่า Apply เพื่อใช้งาน หลังจากที่เราติดตั้ง Akismet แล้วก็ปรับตั้งค่าใช้งานเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนี่ครับ almost ready enter your A P I key to work แล้วก็ wordpress dot com stat ตรงนี้สีแดงๆ ขั้นตอนที่เราจะไปทำเอาค่า A P I key เนี่ย เราต้องไปเปิดบล็อกกับ wordpress dot com ก่อน เพื่อจะให้ได้ค่า A P I key ขั้นตอนก็คือการเราที่ไปที่ wordpress dot com ตรงนี้ แล้วคลิกคำว่า get start here เพื่อจะเปิด account กับ wordpress dot com อยู่ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อบล็อกที่คุณต้องการในการเปิดกับ wordpress dot com ใส่ username password แล้วก็ Gmail หรืออีเมลที่คุณใช้นะครับ คลิกเข้ามา แล้วก็คุณอยากจะใช้ WordPress เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ คุณก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ ให้เลือกประเภทของบล็อกที่คุณใช้จะมีแบบเสียเงินกับแบบฟรี ซึ่งบล็อกนี้เราไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้วนะครับ เราแค่มาเอา A P I key แล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ create blog มี message มาว่ามีอีเมลส่งไปที่ Gmail ของคุณหรือว่าอีเมลของคุณนะครับ เพื่อจะ active account กับ WordPress เราก็จะไปที่อีเมลที่คุณได้เปิด account กับ WordPress คลิกเข้าไปที่ตรงนี้ ก็จะมีอีเมลมาส่งมาให้คุณสองฉบับจาก WordPress นะครับ New WordPress Site คือแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ของคุณ username password ต่างๆหนึ่งฉบับแล้วก็จะเป็นฉบับที่ สอง เป็น Active Blog ของคุณนะครับ คลิกที่ Active Blog ตรงนี้ ก็จะถึงตรงนี้นะครับ Get Start wordpress dot com นะครับ mlm online guide wordpress dot com นี่ก็แล้วก็เลือกธีมเข้าไปแล้วคลิกนี้ choose this theme นะครับ แล้วก็จะมาเข้ามาใน Account ของคุณเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากที่เราเปิด Account ตัวนี้เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้นี้ เราจะกลับไปที่บล็อกของคุณอีกทีนะครับ ไปที่หน้า setting ของ plugin นะครับ จะเห็นไหมครับ ตัวอักษรสีแดงๆนี้ wordpress dot com stat need attention please enter A P I key ตรงนี้ คลิกเข้าไปที่ปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับ ก็จะมี message ว่า the wordpress dot com stat plugin is not working คือยังไม่ทำงานเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคือ enter your wordpress dot com A P I key link this blog to your wordpress dot com account นะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรสีน้ำเงินไว้ว่า get your key here ก็คลิกที่ตัวอักษรสีน้ำเงินนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมี your wordpress dot com username is mm mlm online guide and your A P I key is ตรงนี้ให้ copy ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เอาไว้ไว้ใน Notepad ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันว่าการผิดพลาดข้อมูลหายหรืออะไรเงี้ย คุณก็จะมีข้อมูลสำรองอยู่ เสร็จแล้วก็ copy ตัว A P I key ตัวเนี้ย ไปใส่ที่บล็อกของคุณอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะคลิกย้อนกลับอีกทีหนึ่ง ก็เอาตัว A P I key ตัวนี้มาใส่ที่ช่อง A P I key ตัวนี้ แล้วกด save แล้วเขาก็จะให้ทำการ add blog to wordpress dot com เพื่อเป็นการเก็บสถิติของคุณก็คลิกที่ปุ่มนี้ครับ add blog to wordpress dot com ซึ่งเป็นบล็อกตัวนี้ที่คุณกำลังตั้งค่าอยู่ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จเนี่ยครับทุกก็ดูต่างๆว่าการปรับตั้งค่าที่เราต้องการ ซึ่งเราก็ปล่อยไว้ให้เป็นค่า setting เป็น default ก็ได้ แล้วก็คลิก save option ตอนนี้ตัวสีแดงๆก็หายไปแล้วใช่ไหมครับ คือเพราะเราใส่ A P I key ไปแล้ว ต่อไปเราก็จะไปใส่ A P I key กับ Akismet อีกทีหนึ่ง ช่องนี้ครับ Akismeth A P I key แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ค่า A P I key เข้าไป แล้วคลิกคำว่า Update Option ตอนนี้ A P I key ของคุณกับที่ใส่กับ Akismet กับ wordpress dot com stat ก็จะใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ